สวัสดีครับโอ้ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง patchawit mt นะครับทุกคน วันนี้เราจะมาดันแรงกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึงครับ เสียงเอฟเฟกต์ ปรับไปเหลือสัก6ไปทุกคน ไม่พูดเยอะ ลงแรงกันดีกว่าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วย แป๊บ โอเคครับทุกคน ลงไหนดีครับทุกคนผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมจะลงไหน ลงไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน โอ้ my god ผมมาเก็บแต้มนะไม่ใช่มายิงคน โอ้โห มีคนลงที่เดียวผมด้วยแล้วมันถึงก่อนผม ทำไงดีทุกคน ทุกคนได้ยินปั๊มน้ำบ้านพี่ปะครับ ตรงนี้ดีกว่ามีปืนไหมเปิดหลังอ่ะ เฮ้ย ไปรีบฟาร์มก่อนทุกคน ก่อนที่มันจะยิงผมได้ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เก็บมาก่อน กี่โมงแหละ โอเคทุกคน ผมต้องรีบฟาร์มก่อนนะทุกคน อย่าดราม่านะทุกคนไม่ชอบใช่ไหม อ่ะ เฮ้ย รีบฟาร์มก่อนแล้ว นะเข้าใจไหม ผมกลัวทุกคน กลัวว่ามันจะอยู่แถวนี้ทุกคนอ่ะ ไงดีอะ ลองขึ้นไปดูไหมทุกคน นะขึ้นไปดูนะกดไลค์ผมด้วย โอ้มันไปไหนแล้วทุกคน สไปดีกว่าทุกคน ถึงก่อนทุกคน อ่ะไปกันต่อทุกคน อย่าดราม่านะนะ ไม่ต้องหัวเราผมนะทุกคน ไปแล้วทุกคนผมว่าตรงนี้มันไม่ปลอดภัย ไปแล้วไปหาเมืองที่ปลอดภัยดีกว่าทุกคน คาตุเลตไปดีไหมทุกคนผมว่ามันมีคนนะ ไปดีกว่า ผมจะไม่ได้บวกนะทุกคนนะ นะไปหาปืนก่อนทุกคนนะ อย่าลืมนะทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์ผมด้วย เข้าใจไหม นี่ดูไว้ทุกคน กรอกก็ยังไม่มีทุกคน แล้วใส่หมวกหนึ่งก็เหมือนไม่ใส่เกราะหนึ่งก็เหมือนไม่ใส่ ผมเจอAKแล้วทุกคน ผมเล่นAKดีกว่าผมว่า เนาะ แล้วเกราะไปไหนหมดทุกคนผมไม่เข้าใจเลย เฮ้ยซองควง อาจมีเสียงรบกวนผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคน อาจจะเสียงแบบนี้นะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ย ไม่สบายนะทุกคน นี่หยุดโรงเรียนมา2 วันแล้วนะทุกคน ไปโรงเรียนไม่รู้จะครูด่าหรือเปล่านะทุกคน ได้ยินเสียงไอผมไหมทุกคน นั่นแหละ ผมไม่ไปโรงเรียน เฮ้ยมันมีคนยิงผมอยู่ทุกคนอ้อมันยิงกันอยู่ทุกคน เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ทุกคน เฮ้ย นะมันพันยาอยู่ทุกคน เห็นไหมทุกคนแต่ผม บอกเลย ปรมาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย ยาหน่อยแล้วกัน นะทุกคนนะ นี่แหละทุกคน จำแล้วนำไปใช้นะทุกคน รับกรอบมาแล้วทุกคน เอ้ย เราไม่ต้องรีบคิวนะทุกคน อ๋อมันยังไม่อัพกรอบทุกคน เราไม่ต้องรีบคิวเราเรื่อยๆนะทุกคน ได้ที่อะไรก็อย่ามาดราม่านะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นไก่เฮ้ยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งนะทุกคน ที่ผมทำคลิปแบบนี้เพราะว่าทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นทุกคน อยากทำให้ทุกคนมีความสุขนะ ไปทุกคน ไปหาคนกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย ผมได้ยินเสียงทุกคน เขาหูดีเกินนะครับทุกคนเฮ้ย นี่ไงทุกคน มันอยู่นี่ เฮ้ย นี่ ผมว่าดักน้ำดีกว่าทุกคน นี่มันวิ่งมาแล้วทุกคน เฮ้ย แล้วคือมันเร็วมากนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ไหนทุกคนมันอยู่ไหนแล้ว เฮ้ย มันอยู่บนเขาหรือเปล่าทุกคน เฮ้ยมันอยู่ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมทุกคน สเต็ปผมนี่แหละสเต็ปผม ไม่อยากจะโม้อะครับน้องๆ นี่ทุกคนดูสเต็ปไว้นะ จำเลยนำไปใช้ วันนี้ผมต้องเอาที่หนึ่งให้ได้นะทุกคน เบาๆไว้นะทุกคน มันยิงกันลำเลยทุกคน รีบดันให้ช่องผมถึง 1,000 ซับเร็วๆนะทุกคน ผมมีกิจกรรมแจก ผมจะแจก ทั้งหมดกี่ใบ ก็แล้วแต่ผมใช่ไหมครับทุกคนสกิอะทุกคน เอ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย มัวแต่พูดผม เฮ้ย จบเลยครับทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับทุกคนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน